ด้วยดวงใจยินดี ขอฉันรวมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์ ฉันถวายพระพร ยกโยกรวันทา อยู่เบื้องหน้าพระองค์ ด้วยดวงใจยินดี ขอฉันรวมอัญชุลี
ชน
ทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงพระเมตตาเฝ้ารักษาประชากรของพระองค์ตลอดไป เขาหวังพึ่งความช่วยเหลือจากสวรรค์เพียงอย่างเดียว ขอให้เขาได้รับความคุ้มครองป้องกันจากพระองค์เสมอไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าตรัสว่า มนุษย์อยู่เพียงคนเดียวนั้นไม่ดีเลย เราจะสร้างผู้ช่วยที่เหมาะสมให้กับเขา องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าจึงทรงเอาดินมาปั้นสัตว์ป่าทุกชนิด และนกทุกชนิดในท้องฟ้า และทรงนำสัตว์เหล่านี้มาให้มนุษย์ เพื่อดูว่าเขาจะตั้งชื่อมันว่าอย่างไร สัตว์แต่ละตัวจะมีชื่อตามที่มนุษย์ตั้งให้ มนุษย์จึงตั้งชื่อให้สัตว์เลี้ยง นกในอากาศ และสัตว์ป่าทั้งหมด แต่มนุษย์ยังไม่พบผู้ช่วยที่เหมาะสมกับตน ดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทรงทำให้มนุษย์หลับสนิท และขณะที่เขากำลังหลับ ก็ทรงเอากระดูกซี่โครงของเขาออกมาหนึ่งซีก และทรงบันดาลให้เนื้อปิดสนิท องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทรงเอาซี่โครงนั้นมาสร้างเป็นหญิง และทรงนำมาให้มนุษย์ มนุษย์จึงพูดว่า นี่คือกระดูกจากกระดูกของฉัน และเนื้อจากเนื้อของฉัน นางจึงมีชื่อว่าหญิง เพราะนางมาจากชาย เพราะฉะนั้น ชายจะละบิดามารดาของตนไปผูกพันกับภรรยา และทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน เขาทั้งสองคือมนุษย์ และภรรยาต่างเปลือยกายอยู่ แต่ไม่อายกัน พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
ผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าย่อมเป็นสุข เขาเดินอยู่ในมังคาของพระองค์ ท่านจะมีอาหารกินจากงานที่ท่านทำ ท่านจะเป็นสุขและเจริญรุ่งเรือง
จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
ภรรยาของท่านจะเป็นดั่งเถาองุ่นที่มีผลดกภายในบ้านของท่าน บุตรของท่านจะเป็นเหมือนหน่อต้นมะกอกเทศนั่งอยู่รอบโต๊ะอาหาร
จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเล ลูยา
บุรุษผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้รับพระพรเช่นนี้ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานพระพรแก่ท่านจากซิโยน ขอให้ท่านเห็นความรุ่งเรืองของกรุงเยรูซาเล็มทุกวันตลอดชีวิตของท่าน
จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
จงน้อมรับพระวาจาที่ทรงปลูกฝังไว้ในท่าน พระวาจานั้นช่วยวิญญาณท่านให้รอดพ้นได้
อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ฮาเล
อัลเล
ล
ลู
ู
ยา
ยา พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสิกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จออกจากที่นั่นเข้าไปในเขตเมืองไซระ และเสด็จเข้าในบ้านหลังหนึ่ง ไม่ทรงต้องการให้ผู้ใดรู้แต่ทรงซ่อนพระองค์ไม่ได้ ทันใดนั้นหญิงคนหนึ่งมีบุตรหญิงถูกปีศาจสิง ได้ยินพูดถึงพระองค์ก็มากราบพระบาท นางไม่ใช่ชาวยิว นางเป็นชาวซีโรฟีนิเชียโดยกำเนิด นางทูลขอพระองค์ให้ทรงขับไล่ปีศาจออกจากบุตรหญิง พระองค์ตรัสกับนางว่า ให้ลูกๆกินอิ่มเสียก่อน เพราะไม่สมควรที่จะเอาอาหารของลูกมาโยนให้ลูกสุนัขกิน หญิงนั้นทูลตอบว่าถูกแล้วพระเจ้าข้า แต่ลูกสุนัขที่อยู่ใต้โต๊ะก็ยังได้กินเศษอาหารของลูกๆ พระองค์จึงตรัสกับนางว่า เพราะถ้อยคำนี้จงไปเถิด ปีศาจออกจากลูกสาวของเธอแล้ว เมื่อกลับมาถึงบ้านนางก็พบลูกนอนอยู่บนเตียง ปีศาจออกไปแล้ว พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
หนังสือปฐมกาลยังพูดถึงเรื่องราวการสร้างของพระเจ้า ที่พระองค์ได้สร้าง มนุษย์เป็นชาย และให้ชายเป็นผู้ดูแลสิ่งต่างๆ หลังจากนั้น ก็ทรงเห็นว่าชายยังไม่มีคู่ที่เหมาะสม พระเจ้าก็สร้างมนุษย์อีกคนหนึ่งขึ้นมาเป็นหญิง และชายและหญิงจึง ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เป็นความครบสมบูรณ์ของกันและกัน นี่เป็นสิ่งสร้างที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมา และ การสร้างของพระเจ้านั้นก็เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราทุกคน เรา กำลังแสวงหาความครบสมบูรณ์ของชีวิต ซึ่งความครบสมบูรณ์ของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ การที่ชายและหญิงมีครอบครัวเท่านั้นเอง แต่ความครบสมบูรณ์ของชีวิต บ่อกเกิดของความครบสมบูรณ์นั้นมาจากพระเยซูเจ้า ซึ่งเรื่องราวในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ เมื่อพระองค์ปฏิบัติภารกิจของพระองค์ สิ่งที่พระองค์ทำก็คือ ทำให้ สภาพสังคมมนุษย์นั้นครบสมบูรณ์ หญิงต่างชาติชาวซีโรฟินิเชีย ได้มาหาพระเยซู เพราะลูกของนางถูกปีศาจสิง และพระเยซูเจ้าเองก็ทดสอบความเชื่อของนาง และหลังจากนั้นพระองค์ก็ช่วยให้หญิงคนนั้นซึ่งเป็นคนต่างชาติ ไม่ใช่ชาวยิว ไม่ใช่คนที่พระเยซูเจ้าเองคุ้นเคย แต่พอเห็นแก่ความเชื่อพระองค์ก็ให้ สิ่งที่ดีงามได้เกิดขึ้น พระเยซูเจ้าทรงเป็นความครบสมบูรณ์ของชีวิตของเรา วันนี้อยากจะเชิญชวนพวกเรานั้นได้ไตร่ตรองถึงชีวิตของเราเอง เราแต่ละคน พระเจ้าทรงสร้างชีวิตของเราขึ้นมา แล้วก็ปล่อยให้เราได้ใช้ชีวิตในโลกนี้เพื่อเติมชีวิตของเราเองให้ เต็มสมบูรณ์ขึ้น ด้วย ทัศนคติด้วยมุมมองด้วยการเป็นตัวตนของเรา ก็มีวิธีคิดหลายอย่างที่อาจจะแตกต่างกัน และเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นความครบสมบูรณ์ ซึ่ง ความสุขสมบูรณ์ของชีวิตเรานั้นเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อเราได้พบ ในองค์พระเยซูเจ้าผ่านทางพระเยซู ก็ขอให้เราได้ไตร่ตรองถึง เรื่องราวที่เป็นไปในชีวิตของเรา มีพระเยซูเจ้าเองอยู่ในชีวิตของเรา เพื่อ ทำให้ชีวิตหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเอง ให้ครบสมบูรณ์ ขอพระพรของพระได้ช่วยให้สิ่งที่ยังขาดไปในชีวิตของเราเองนั้น ได้ รับการเติมเต็ม ขอความเชื่อของเราในองค์พระผู้เป็นในองค์พระเยซูเจ้า และสิ่งที่ขาดไปนั้นได้รับการ ใส่ขึ้นมาให้ทุกอย่างครบสมบูรณ์ในชีวิตมากขึ้น ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์แล้วจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ปังและเหล้าองุ่นที่ทรงสร้าง เพื่อช่วยบรรเทาความอ่อนแอของมนุษย์เปลี่ยนเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์นำชีวิตนิรันดรมาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น อาศัยพระบุตรสุดที่รักพระองค์ทรงสร้างมนุษยชาติตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า อีกทั้งทรงพระกรุณาปฏิรูปให้มีชีวิตใหม่ เหตุฉะนี้สิ่งสร้างทั้งมวลจึงรับใช้พระองค์ มนุษย์ผู้ได้รับการกอบกู้พากันสรรเสริญพระองค์ บรรดานักบุญร่วมใจกันถวายพระพร ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดี พร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าและบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญยราศีนิโคลัสและบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์
พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก โปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดแต่เพียงพระวาจาเดียว และจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงพอพระทัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมรับปังก้อนเดียวกัน และดื่มพระโลหิตจากถ้วยเดียวกัน โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายดำเนินชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกันในพระคริสตเจ้า จะได้ยินดีประกอบกิจการที่เป็นประโยชน์ช่วยให้โลกได้รอดพ้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า 272 272 ให้เราติดตามพระเยซูทุกวัน เพราะพระองค์ทรงนำชีวิตของข้า ให้เรามารับใช้พระองค์ด้วยกัน เพราะพระองค์ทรงยอมตายที่กางเขนเพื่อเรา ให้เรามา รับใช้พระองค์ ให้เราทำตามพระประสงค์